ชามั้ย สาขาพรานกระต่าย by แวะ
วิ
อ๋อ <laughs> หยอกหยอกรู้แล้วแหละรู้แล้วแหละแต่แกล้ง
แวะเลยนะแวะเลยนะ แวะเลย
<laughs> ร้านชามั้ย by วินะฮะชามั้ยสาขาพรานกระต่ายแม่ค้าขาประจำของเราเองนะ
90
190ถุงเตรียมแล้วโอ้โหเตรียมถังน้ำแข็งมาพร้อมแล้ว
ครับช้าข้างข้ามวันแล้ว
<laughs> อันนี้เขาหมดตั้งแต่กี่วันแล้วเนี่ย
3 วัน
หมดได้3 วันแล้วแต่ว่าเราติด
ไม่ได้ดูในนั้นไง
ไม่ได้ดูว่าร้านปิด
อ๋อแต่ว่าเราหยุด
แล้วพี่อยู่แล้วน้องก็โทรไปด้วย
ตรวจอย.นะครับ3 วันเขาหมดได้ 3วันแล้วเขา
เราก็ได้ต่อไฟไปเลยเปิดไฟไปเลย
มาหลังจากวันที่3นะวันนี้วันที่4ละมา190ถุงนะพี่วิพรานกระต่าย ร้านอยู่ตรงไหนพี่วิ
ร้านอยู่ถนนสายกำแพงเพชร-สุโขทัยนะคะ ติดกับเคอรี่ตรงข้ามกับป๊อกคาแคร์ค่ะ
ตรงข้ามกับป๊อกคาแคร์ติดกับเคอรี่
ค่ะ
มีแค่นี้เหรอร้านสั้นมากเลย
ใช่
ฝากอีก
ฝากร้านด้วยแล้วก็วันศุกร์นี้นะ
ฝาก